สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะทุกคน วันนี้หนูนาก็ตื่นมาแต่เช้า มาก่อไฟนะคะ วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวทานกันจ้า หนูนาก็จะเอาถ่านลงไปในเตาถ่านก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทุบหน่อยเพราะว่าถ่านจะก้อนใหญ่จ้า พอเราถ่านใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูนาก็จะเอาเสี้ยนนะคะ เพื่อนๆ เสี้ยนไม้อะค่ะ เอามาวางเรียงแล้วก็จุดไฟใส่เสี้ยนเลยจ้า เราจะต้องจุดจนกว่าเสี้ยนไม้ของเราเชื้อไฟเราจะติดไฟก่อนนะคะ เพื่อนๆ ให้ไฟติดแบบนี้แล้วเราค่อยเก็บเอาถ่านลงไปใส่นะคะ เราจะเอาถ่านใส่ลงไปให้เต็มเตาเลยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ไฟก็กำลังติดแล้วจ้า กำลังไหม้อย่างดีเลย เราจะเอาถ่านใส่ให้เต็มเตาแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ขณะนี้ก็เวลาตี 4:30 กว่าๆจ้า ไฟติดแล้ว เราก็จะเอาซิงมาใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไปตั้งเตาถ่านเราไว้ก่อน แล้วก็ต้องปิดฝาด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้น้ำของเราเดือดเร็วๆนะคะ จากนั้นเราก็เดินมาหยิบหวดเลยจ้า หวดนึ่งข้าวเหนียวจ้า ก่อนที่เราทำการนึ่งข้าวเหนียวเราจะต้องเอาหวดมาใส่น้ำมาเขาเรียกอะไรมาพรมน้ำให้เปียกหมดก่อนนะคะ เพื่อนๆ พรมให้เปียกชุ่มเลยนะจ๊ะ ทั้งข้างนอกและข้างในเลย พรมน้ำให้ชุ่มให้เปียกให้เปียกทุกจุดเลยจ้า ให้เปียกชุ่มๆเลย ทั้งก้นหวดหน้าหวดในหวดนะจ๊ะ ทำตามคลิปได้เลย ก็จะมืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วนี่นะจ๊ะทีเด็ดของเรา
ทีเด็ดอยู่นี่จ้าเพื่อนๆข้าว
ข้าวเหนียวแช่น้ำดอกดิน ก็ไม่รู้ว่านึ่งออกมาแล้วจะสีสวยหรือเปล่า
เอาน้ำดอกดินมาแช่ข้าวไว้นะจ๊ะ
เพราะข้าวยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะวันนี้จะลองทดสอบดูซิว่าข้าวจะเป็นสีสวยไหม
ก็ไม่รู้ว่า น้ำยังเป็นสีนี้แต่ข้าวไม่รู้จะนึ่งออกมาเป็นสีดอกดินหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันอีกทีนะคะ
แช่ทั้งคืนแล้วนะคะเพื่อนๆแช่ตั้งแต่เมื่อคืนตอน
เราก็จะเอาข้าว อยู่ในหม้อมาเทใส่หวดก่อนนะคะ
2 ทุ่มมาจ้ะ เสร็จแล้วพรมน้ำหวดเสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวที่อยู่ในหม้อนะคะเทใส่ลงไปในหวดเลยจ้า เทข้าวเหนียวลงไปในหวดให้หมดเลยนะคะ ถ้าในหม้อน้ำหมดแล้วยังเหลือข้าวเหนียวอยู่เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ กวาดกวาดลูบๆให้ข้าวลงออกหม้อให้หมดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ กวาดออกมากวาดออกมาเลยจ้า ถ้ากวาดไม่หมดก็เอาน้ำเทใส่ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ
กวาดข้าวให้หมดนะคะ
แล้วก็เทออกแบบนี้เลยจ้า เทความใส่หวดเลย เสร็จแล้วก็เอาหวดใส่หม้อของเราเดินออกไปข้างนอกนะคะ
นี่นะคะ
เพราะว่าน้ำก็จะหยดอยู่ตลอดไงคะเพื่อนๆนี่เลย
มาดูกันว่าน้ำที่เรา ตั้งไว้เดือดหรือยังนะจ๊ะโอ้กำลังเดือดเลยจ้ะเพื่อนๆ
ดูซิว่าน้ำเดือดหรือยัง โอ้กำลังเดือดเลยจ้า
เสร็จแล้วเราก็จะ หยิบข้าวที่อยู่ในหวดนะคะ
เราก็จะยกหวดที่มีข้าวของเราลงไปเลยนะจ๊ะ
เอาไปตั้งเลย ความ
เอาไปกลางแบบนี้เลย
นี้จ้า